อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family
โอ้ย ลูกน้องกันเนาะ
ลูกน้องก็อยากเข้ากล้องไอ้ปากหนวด <laughs> ไอ้ปากหนวดนี่บักปากหนวดนี่อยากเข้ากล้อง
อ่ะ
นี่หอมแบงที่ยายแก้วอันลกขายมื้อนี่เนาะมันเหลือ เหลือเพิ่นลก
งามขนาด
งามขนาดพี่น้อง เดี๋ยวยายแก้วก็สิเปลี่ยนกระถางอันจากขิงน้อยเนาะมันยุบแล้วเขาสิเปลี่ยนออกสิปลูกหอมแบงไว้ถ้ากินหน้าฝน อันนี้คือใบแมงลักที่มันคูลงมันก็เกิดงามคือเก่า
หอมแบงเขากล้าไว้แล้ว
นี่อันนี้แมงลักมันเกิดเองเนาะ
พระอีตู้เกิดเอง
แมนเนี่ยเห็นบ่นี่
อ่ะอันนี้แก้วกู้เบิ้งขิงโอ้หอมแบงงาม
นี่สิมากู้ขิงนี่สิเอากระถางมันไปปลูกหอมแบงคือเก่าเนาะ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้ นี่ให้มันได้งามๆมึงสิ อ่ะกู้มันมีหัวบ่ขิงยายแก้ว หน้าแรงหดจะได้ก็บ่ขึ้นแล้วมันแต่สิเน่า
วิธีกู้ขิง
เสียมงัดเอาเลย อืมมันซับบ่
บ่ พี่น้อง กู้ออกมันเป็นขิงน้อยขิงอัน
ขิงน้อย
ขิงอันเฮ็ดน้ำจิ้มนะนะพี่น้องขิงแข้งขิง
ขิงกระซ้าย
ขิงน้อยขิงพ่อแม่เฮาพาอัน กินแก้ยืนแก้อึกนี่ เห็นบ่ หัวเพิ่นสิ
โอ้ดินแน่นขนาดเลย
นี่ นี่หัวเพิ่นสิเป็นจังซี่สิเป็นบีเป็นบีจังซี่
ขิงน้อยเนาะ
ก็เอิ้นขิงแข้งขิงน้อย
ขิงแข้งขิงน้อยเห็นขิงแข้งจะเฝ้าเหยียบย่ำกับอันนี้ละขิงแข้งมันน้อย ปลูกกับพ่อจะเป็นราคามันน้อย
บ่เอาไว้เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มแก้ยืงแก้หยังมันมันสิหอมกว่าขิงใหญ่พี่น้องขิงใหญ่สิบ่หอมขิงใหญ่มันสิเป็นขิงผัด ซุมนี้มันจะเป็นขิงเฮ็ดน้ำจิ้มขิงซุม ใบมันก็กินได้
อืมหัวมันหอม
หัวมันสิหอมกว่าขิงใหญ่ ขิงน้อย
มันมันสิบ่หึ่นแห้งวะเถอะ
แม่น
มันสิบ่เผ็ดแห้ง
มันกินกินมันสิบ่อัน สมแห้งคืออันนั่น มันสิพอดีนะพี่น้องพอดีกลมกล่อม
อืมบ่ติงเลย อืมติงแล้ว
ยายแก้วสิกู้ไว้บัดหน้าฝนมากังสิปลูกเนาะ
ใบเขาก็ใส่กินกับ ลาบกับปน
แม่น มันสิเป็นสิพี่น้อง
มันจะเป็นหวีเลย
มันเป็นหวี ดินตัวนี้เขาก็กวมทิ่มเลยเขาก็ดินใหม่มาใส่เนาะ
นี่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  ชัดเจนนี่ชัดเจนนี่เป็นหวี อ่ะนะปลูกแล้วมันจะงามจะละหอม
เนี่ย
นี่แบบนี้อืม อืมเนี่ยปุ๋ยหมักใส่
แล้วถ้าจะเอาดินออกทิ่มเนาะ
เอาดินไม้ใส่เลยเพราะดินนี่มันแข็งแน่น
แมน บ่ดินไม่ก็แข็งอยู่แต่ว่ามันเบิดอาหารกินแล้ว เขาต้องกวบทิ่ม
อืมกวบลงไปหาต้นไม้ดอกไม้ก็ได้
แมนกวบแล้วเขาก็ปลูกหมองนี่หมกปลูกหมองเก่าแหละพี่น้อง แต่มันจะคมมันโฮมดอกไม้ เนี่ย
อืม
ในโฮมดอกไม้เนาะ
อ่า ได้ยางรถไปปลูกของอีกแล้ว
เราก็จะปลูกหอมแบงที่เก่าแหละ ยับๆออกมามันถือแดดในจังหน่อยเนาะ
เคลียร์ลงไปดีๆเคลียร์ดินลงไปซะก่อน อืม อ๋อ
พี่น้อง
เหยียบยางรถไว้ถ้าปลูกหอม อืม
เขากู้ไว้มัน
มันกู้ไว้
จะมัดไว้ มัดแขนไว้ หน้าฝนมาเขาก็ปลูกเลยนี่ มันสิหอมมันสิ ยามเจ็บท้องยึงท้องอืดท้อง
แม่น
เขาก็เอาไปจ้ำเกลือกิน
กิน อาหารบ่ย่อยพี่น้องได้เป็นสมุนไพรไปคู่บ้านเลย
นี่ เขาก็เอาไปจ้ำเกลือกินมัน
ระบายท้อง
ระบายท้องมันสิ
ผายลม
จึ้งหรือละมันสิผายลมมันสิเศร้าเนาะ
ปึ้งปังปึ้งปังตดปึ้งปังปึ้งปังขับลมในท้อง
เขาก็ สิมัดไว้
เป็น สมุนไพร แก้อืดแก้ยืง
อันนี้ก็ได้น้ำเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเอาให้เนาะ แถวนี้เพื่อนบ้านดีเบิดเนาะ
ขิงแข้งขิงน้อย
แม่น เพิ่นให้ตูตัวให้เพิ่นเนาะ
อืมปั่นกันไปมีของดีก็ปั่นกันไปปลูกปั่นกันไปกิน
แบ่งปันกัน จ้า แม่นเฮามีผักเฮาก็เอาผักให้เพิ่นกินเพิ่นมีหยังเพิ่นก็เอาให้เฮามาปลูกเพิ่นก็แบ่งกัน
อืม
แบ่งปันกันสิเบิดบ่เป็นพี่น้องถ้าเฮามีการแบ่งปันสิเบิดบ่เป็นเพิ่นให้ตัวตัวให้เพิ่นเนาะ จ้ะเดี๋ยวยายแก้วจะเอาไปเก็บ
เอาไว้หันสักก่อน เอาบักฮุงยายแก้วนะ ตาสะอ่อน
ไปเจอนาทีแล้ว
มาอีกจักสองสามนาทีพาพี่น้องเลาะมึงเนาะ
อันนี้ดอกแก้วกับเพื่อนบ้านเอาให้เมื่อวาน <laughs> ออกดอกเลยพี่น้อง
เออดอกแก้วออกดอกแล้วดอกแก้ว
ดอกแก้ว
นี่ต้นดอกแก้วนะ
มันเขาบ่ได้เตรียมดินนะเขาก็เลยหว่านไปเลยเนาะ เขาบ่ได้จัดเตรียมมึงว่าไปมึงดอกอันนี้พี่น้อง
พวงคาม
เออของยายแก้วเนี่ย
ช่อม่วงก็เอิ้นเนาะ
ลูกชายซื้อมาเพิ่นบ่ปลูก ก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง
ต้องเฮ็ดห่านให้
ให้มันยาวซะก่อนพี่ ก็เลยลองเบิ่งเนาะอันนี้ก็ต้นเพิ่นอยากเฒ่าแล้วแต่แก้วเพราะว่าอยากฮื้อแต่เสียดายเนาะ
ยังงามอยู่ยังเป็นดอกอยู่
มันยังงามอยู่พี่น้องเหลียวเบิ่งยังงามนะตานะ
อันใบม่อนๆเนี่ยพี่น้องว่าเป็นหยังนี่
น้ำ
น้ำจากสระตัวนี้
แม่น มันยังงามอยู่ยายแก้วละ ก็เลยเอาไว้เออเอาไว้ซะก่อน ฮื้อยายแก้วก็สิหว่านปลูกใหม่คือเก่าล่ะแต่ว่า ช่วงนี้มันมันยังงามอยู่เนาะ
ไว้ซะก่อน
ไว้ซะก่อนนะ
พุ่นผักหอมแปลงนึงอยู่ทางในบ่ทันได้หื้อเลย
บ่อันนี้ปลูกใหม่
ฮะปลูกไม้บ่หั่น
ปลูกใหม่ไปเบิ่งก็จะเข้ามานี่เข้าไป
ปลูกไม้ติหั่น
อันนี้ปลูกใหม่นี่นี่นี่
เอาว่ามันลืมหื้อ
บ่ปลูกใหม่มันงามแล้วบัดนี้เอาเอาอันใหม่มาปลูกแซมขึ้นอีกนี่นี่เห็นบ่นี่
ว่ามันลืมกู้
เนี่ย
มันหยังมันหยังแท้เนาะ
บ่อันนี้เพิ่งปลูกรุ่นหลังตัวนั้น
โอ้เพิ่งงอก
แม่น อันตัวนั้นปลูกก่อนเพราะว่าเฮาบ่ให้หอมเฮาขาดตอนนะ
อืม
อย่าให้มันเบิดกินน่ะนะก็เลย
ปาดดอกหมาก
ปลูกลองเบิงว่าปลูกใส่แปลงมันสิงามบ่ก็เลยปลูกลองเบิงมันก็ขึ้นพี่น้องเห็นบ่งาม
อืมผักไอ้แก้วสดจริงเพ่งเนี่ย
อืม ยายแก้วลองเบิง นิบไว้
อืม
มันก็ขึ้นแต่มันซ่าแน่เนาะ มันหนาฮ้อนหอมงามยากเด้
อืม ปาดต้นดอกไม้ ขึ้นเอง มายามัน
อืมมันกำลังแตก
มาหาไป จบอยู่บักฮุงงามให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนี่ยบักฮุงยายแก้วคักแน่เลย
งามก็เอาปุ๋ยหมักสูตรรวมใส่เลยเห็นบ่เขียวปื้อขึ้นเลยพี่น้อง ใส่ไปเมื่อวานนี่อืมเริ่ม
อืม งามละหอมเลยหอมใหญ่
แม่น
ที่ปลูกมารู้ก็ขอหักลบหน้าลบหลังตะกี้ละ
แม่นเออสอนดอกไม้เด้ อันนี้ก็ ตัดขายได้เงินหกสิบบาท
อืมในมือละห้าสิบหกสิบก็ได้โบ้ดอกไม้
จ้าเพิ่นออกมาซื้อค่าสวนบ่ได้ไปเลาะมื้อนี้บ่ได้ไปเลาะ
โอ้ดอกไม้ดอกไม้
เพิ่นมาซื้อค่าสวนเนาะ
เออ โอ้ยายแก้วเน็บหอมแบงมันอ้อมเลย
นี่ไปอันนี้หอมกินดอก
หอมกินดอกสุดกระถางปลูกไม้เนี่ยหอมแบง
แม่น นี่หอมกินดอก ซุมนี่หอมแบงเพิ่งปลูกเมื่อเช้านี่ ทดลองเบิ่งว่าใส่กระถางครับใส่อันนี้หอมป้อมเกิดแล้วพี่น้องข้าวเดียวนึง
อืม อืมว่ามันสิบ่เกิดอ้าผักหอมป้อมหรือผักชี
ผักชีฝรั่ง
ผักหอมชี
ผักชี
ชีไทยเฮานี่ล่ะ
ชีไทย ชีฝรั่ง
โอ้ดอกมะเงาะพี่น้องปีนี้คือสิคิดว่าสิเห็นหมากละ
ของหุ้งก็ขายเบิดแล้วล่ะทั้งนั้น
อ่ะย่างต้นนี้แล้วนี่
<laughs> ยังต้นนี้ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวคักแน่แต่บ่ฮู้อ่ะว่ากันปิดอยู่ที่นี่
เพราะว่าเพิ่นจองเด้เพิ่นจอง
เดี๋ยวบ่ทันขายเพิ่นเจียวจองกินสุก
แม่นเพิ่นจองเพิ่นต้นเนาะ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย